เห็นว่าตกกระหอกพี่น้อง เห็นไหม ถ่าย โอ้ตัวนก นกนกนก โอ้หังนกว่ะ นกมันเฮ็ดหังอยู่นี่พี่น้อง หังนกวะน่ะ
Hello, Dad.
เฮ้ยจ้า หังนกว่ะ หังนกน่ะ โอ้ห้อยต้นเต้นต้นเต้นอีกระหอกพี่น้อง
Look right there.
เห็นว่ากระหอกพี่น้อง กระหอกกระหอก เห็นว่ากระหอกตัวใหญ่เลย กระรอกพี่น้องตัวเยอะๆเลยโอ้พูมันขึ้นอยู่เทิงพุ่นเห็นว่าพุ่นพุ่น <laughs> ย่ากระรอกโอ้ตัวใหญ่มากเลย เหยียบขี้ไก่เด้อพอดี อุ้ยหุ่นเทิง เลย นี่นะ เดี๋ยว สงสัยหังเพิ่นอยู่หั่นเด้นะ เอาจะพามาเบิ่งเป็ดนี่พี่น้อง เอาเบิ่งห่านเบิ่งห่านพี่น้อง มาเบิ่งห่าน โอ้ห่าน มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้ห่านไปปิ้งพี่น้อง
You crazy.
จะรีบไปพุ่นไม่มีแต่ขี้เป็ดเต็มเบิดเลยของอยู่ <laughs> เอารถขึ้นไปพุ่นรถมันขี้เป็ดเลย อ๋อห่านตัวใหญ่เด้พี่น้องโอ้ตัวใหญ่เลย
Buddy?
เห็นไหม
Oi! You almost touched.
โอ
Yeah, move.
้
Do you have ears?
เบิ่งห่านพี่น้องห่าน อ๋อห่าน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  โอ้เป็ดหัวเขียวอันนั้น
You almost put it in the
พี่น้องเป็ด
Can I grab it and put it right there? Can I grab
No.
บ่จับเด้อลูกเด้อ มัน dirty อยู่ is not good, do not touch anything. เฮ้ย พาตัวพี่น้องห่านน่ะตัวใหญ่นะ ผู้ใดอยากเอาไปลาบมาเด้อมาเด้อมาเด้ออยากได้ห่านไปลาบนะนี่นี่นี่ โอ้ย คุณนะเป็ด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  ลอยอยู่เลยอุ้ย แม่มาเบิ่งธรรมชาติแบบนี้ สดสวยเลยเนาะ
There was so much shit.
นี่เพิ่นมานั่งให้ถ่ายนี่อ๋อขอถ่ายหน่อยเด้อ นี่เห็นบ่ตัวใหญ่ๆเลย นี่นะ นี่เพิ่นนั่งให้ถ่ายสบายเลย บ่ไปไสเลย เพิ่นอยากถ่าย เพิ่นอยากออกกล้อง เพิ่นอยากออกทีวีเด้เนี่ย เบิ่งทรงนี่ เอ้า แวะมาเบิ่งธรรมชาติพี่น้อง มื้อนี้หั่น สวยๆ เลย อ่ะ ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งธรรมชาติมื้อนี้